สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม ทางเข้าสวน สิบสามองศาครับ โอ้ สิบสองแล้วมั้ง มีลมนำ ทางเข้าสวน ลมแฮงครับ ลมแฮง มันหนาว หนาวอากาศพร้อม หนาวลมพร้อม มันก็เลย มันก็เลยหนาวคัก ก็สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผม คนอากาศก็เย็นคือเก่าแล้วครับ หน้าหนาวก็หนาวจั่งซี้ล่ะ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องธรรมชาติปกติ บ่ได้ แล้วมันเขาเจ้ากรีดยางบ่เนาะ บ่ได้มากรีดยางให้ตั่ว อ๋อ นี่ครับ อุปกรณ์กรีดยาง น้ำกรดครับ น้ำกรด น้ำกรดไว้ผสมไอ้ ไอ้ยางครับ น้ำยายางนะ เออ คันเราไอ้กรีดแล้ว ประมาณสองสามสี่ชั่วโมง เราก็มาหยอดน้ำกรดครับ น้ำกรดหยอดใส่ แล้วก็คนครับ คนให้มันไอ้แข็งโต จั่งซั้นมันสิบ่แข็งโตครับ อืม เพิ่นดัดแปลงเอา เออ น้ำกรดเด้อครับนี่ น้ำกรด ก่อนกรีดยางเพิ่น ขวดน้ำกรด ฝั่งนี้บ่ค่อยได้ย่างมาปานใดครับ ต้นไม้ก็ใหญ่ ใหญ่ก็หลายอยู่ ปลูกไว้ ต้นยาง ปลูกไว้ ไปย่างเบิ่งข้างในครับ ตอนนี้มัน ไอ้ นี่มัน ทางเส้นนี้มันก็ติดขอบรั้วเขาครับ ติดรั้วเขาเลย ปลูกต้นไม้ไว้ไอ้ตามรั้วล่ะครับ ตามรั้ว ต้นยาง ต้นยาง ต้น ต้นพะยูง ต้น ต้นประดู่ครับ เข้ามาในสวนยางแล้วเย็นแล้วครับ เย็น คันมีน้ำฝนตกจักหน่อยมันมันภาคใต้แล้วครับ โอ้ครับเบิ่งพะยูงพะยูงใหญ่ อยู่ไกลๆติดรั้วเขาเลยบ่นี้มันสิบ่หายบ่ เขาบ่ได้มากรีดยางนะครับ หน้าหนาวๆสิน่าสิมากรีดเนาะ จะได้ออกดีเนาะ มีเวลาบ่ เขาเจ้าบ่ได้มากรีดตั่วนี่สองมื้อแล้วมั้ง โอ้นี่ครับ ต้นพะยูงครับอยู่ไอ้ขอบรั้ว ติดรั้วเขาเลยนี่ พะยูงใหญ่ครับ สามต้น ปลูกไว้ สามสี่ต้นนะครับ มันใหญ่สามต้น สาม นี่ต้นนี้ใหญ่ครับนี่ เขาลักไปขายเลยครับนี่ลักไปขาย เอาไปขายส่งนอกเลย ต่างประเทศเลย อยู่ป่าหลายครับ ป่าชายแดน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มหายหมดแล้ว เขาลักเอาไปตัด ตัดไป เอาไปขาย มันแพงครับ พะยูงใหญ่ มันเกิดนำป่าแล้วมันสิแก่นมัน มันสิดี มันสิแก่นมันสิงาม มันสิแข็ง คันเอามาปลูกเองนี่บ่ปานใดดอกครับ บ่ค่อยแข็งปานใด แก่นมันนะ เออเขาเก็บขี้ยางล่ะ ของบ่ได้กรีดเลย อืมนี่ครับ โอ้นี่โอ้นี่ใหญ่อยู่นี่ ก็สวัสดีนะครับจั่งใดก็รักษาสุขภาพนำนะครับเด้อ อากาศเย็น มันสิเย็นลงอีกอยู่ครับ เย็นลงอีกอยู่ เฒ่าผู้แก่เนาะ เข้าโรงบาลก็หลาย ผู้เฒ่าผู้แก่เขาหนาว อืม มาสวนยาง โอ้ หนาวครับ หนาว <laughs> หนาว เย็น เย็น บ่ได้มากรีดเด้อ ว่า ว่าสิมาเบิ่งเขากรีด บ่ได้มากรีดซ้ำ เดี๋ยวเนาะคนกรีด อ่าโอเคครับผมโอเคครับแวะมาทักทายยามเช้าครับ ครับ อากาศเย็นก็รักษาสุขภาพด้วยครับเด้อ อ่าเออต้นยางยาง มื้อเช้านี่มีลมมื้อวานนี่มีลมอยู่แต่มื้อนี้ลมบ่ค่อยแรงปานใด แต่ว่าก็มีคือเก่าหนาวคือเก่าครับหนาวคือเก่า โอเคครับผมโอเคครับ รักษาสุขภาพครับผมขอบคุณครับ โอ้ลมมาแล้ว <laughs> ว่าบ่มีลมลมมาแล้วบัดนี้ ครับผม